เหรอ โอเคนะครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GBZ-THAILAND นะครับผม วันนี้ก็ปีใหม่แล้วเขาดาวนะครับผมตอนนี้ผมกำลังไปกับพี่ชาย นะครับ พากันไปกินเลี้ยงสังสรรค์ไม่รู้พากันไปกินไหนนะเห็นว่าจะ ไปกินอยู่แถวบริษัท นะครับก็เลยถือโอกาสมาลองกล้องนะครับพอดีซื้อไมค์มาใหม่นะจ๊ะทุกคน ตอนนี้ผมพ่วงไอ้นั่นแล้วนะคือก็เป็น อ่าซื้อทำเองซื้อไมค์แจ็ค สามจุดห้า นะครับไมค์ไมค์ปกเสื้อแล้วก็ อ่า อะไรอะ เออซื้อไมค์ปกเสื้อแล้วก็ทำเองนะครับ เขาไปไหนกันแล้วล่ะ เดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่าครับ
Yeah, like J. Cole, it's my first time. Goddamn, man, she's so fine.
ลมอาจจะอู้นิดนึงนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้
She got a body and a sharp mind.
ปิด
Not a nine, she a straight dime. Short skirt and some high socks. She finish up with that crop top. She likes hip hop and hard rock. She likes heavy drops, that's hot. I said I'm in it to win it, cause if I want it, I get it. Just give me time, I'll be sinning. <laughs> Just give me time, I'll be swimming up in a diamond. I'm winning, pinning her down, and I'm in it, yeah.
โอ้โห ไม่ได้เจอ
Oh man, my thoughts are explicit.
บรรยากาศอย่างนี้นานแล้วนะครับ
I like to test out my limits, already got me addicted, yeah. Just to the thought of her vivid, tell all my friends I'm gon' get it. At the next party, I'll hit it, yeah.
ก็สำหรับคนที่กำลังติดตามผมนะผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับแล้วก็ติดตามผลงานผมมาตั้งแต่แรกๆเลย นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผม โอ้ยหนาว
A couple shots of that whiskey, a couple more and we're tipsy.
หนาวมาก โอ้โหหนาวสุดๆ
My heart is beating so quickly, I think I like being risky.
เสียงลมอื้อๆเลยยังไงก็ไม่รู้
Oh God, her bra so tricky, and fuck, I'm way too dizzy.
สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับผม
I think those shots just hit me.
อะ
That's when she said, get in me.
ว้าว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  ใช่อยู่แถวๆนี้แหละ ตื้อตื้อ โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆว้าว วันนี้ใส่ <laughs> ขาสั้นนะครับอุ้ยแย่จังเลยวันนี้เรา อืมก็คันนี้ไม่ใช่รถผมนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับคันนี้เป็นรถอของลูกพี่นะครับ ของรุ่นพี่นะครับพอดีแกให้ยืมขี่ นะ ชืบ โอเคเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ ครับ